จากความเดิมที่แล้วที่ผมนั้นได้ไปใส่เดี่ยวกับคนอื่นแต่สุดท้ายผมก็เละแบบไม่เป็นท่า มาชอบใช้ Gravity KO ถือว่าทำไมวิ่งเร็วจังเลย โอ้ยโอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่ใช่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 ไม่แต่ว่าในคลิปนี้ผมได้กลับมาพร้อมกับ การที่ผมนั้นไปฝึกมาครับนะ ให้ชินกับระบบก็ได้เปลี่ยนผลแล้วด้วยนะ เป็นผลน้ำแข็ง นะซึ่งผมจะต้องระวังไอ้พันวันเอ้ยแต่เขาเวลไม่ตันนะ อาจจะไหว มีสิทธิ์นะแต่ไม่รู้เขาจะใช้ผลอะไรเปล่า เฮ้ยวิ่งเร็วโอ้ยผมเมื่อกี้ โอเคตอนนี้ผมจะขับไปใส่เดียวแต่ตอนนี้ผมขออย่าเพิ่งดีกว่าวะ นะ ผมมีสิทธิ์ที่จะโดนไอ้นั่นไงจริงด้วย นะผมไม่จริงมันโหดอยู่นะ นั่นไง เออเดี๋ยวไม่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 เดี๋ยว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 ไม่ทำไมมันอะไรคนเนี้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวที่โกงนี่ว่า เอ้ามันรู้เอาเฮ้ยเร็วจังอ่ะโอ้ยอ้าว เฮ้ย นี่ไงเอ้ยได้ได้ได้กูได้คิวเขา เดี๋ยววิ่งโอ้ยหนีไม่ทันอ่ะโอ้ยทันอีกแล้ว นะโคตรเกลียดดาบไอ้กาวิตี้มันชิบหายเลยนะแม่งโคตรน่ารำคาญดูตานี้ก็ได้เหมือนกันอ่ะ นะโอ้วิ่งโคตรเร็วเลยเกือบตันละค่าหัวมันอ่ะอีกนิด
2,000 years later.
ค่าหัวก็ไม่ได้ต่างกันมาก นะไอ้3.8น่าจะไหวแต่ไอ้4.5ไม่รู้จะไหวเปล่า What is fragment อ้าวเฮ้ย ไอ้นี่มือใหม่ชัวร์ถือว่ามันเป็นคู่แข่งผลเสือได้ เอาเดี๋ยวมาถึงพูดโดนเปิดเฉยเปิดกีตาร์บุ๊กเลยตอนนี้เปิดกีตาร์บุ๊กด่วนด่วน เปิดกีตาร์บุ๊กกีตาร์บุ๊ก ทำไม skill มันกดไม่ติด กด skill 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 ไปแล้ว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 ไปก่อนไปก่อนไปก่อนไอ้นี่มันทำมังกรนี่หว่า เดี๋ยวมันใครวะ แต่หยุด เนี่ยมึงบังอาจทำกูตอนนี้ครับ โอ้ยกูโดนแช่ มากีตาร์บุ๊กทำไม กีตาร์บุ๊ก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 ทำดูที่ไปกดกีตาร์บุ๊ก กีตาร์เร็วเร็วมันติดอะไร skill กูติดอะไรวะมันกดไม่ติดได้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  ผลน้ำแข็งถ้าเจอผลน้ำแข็งแนะนำว่าอย่าอยู่ตรงพื้นเด็ดขาด นะแต่บนประตูคุณไม่สามารถหนีได้แน่นอนนะคุณจำนวน นะต่อมันไปเถอะ skill กีตาร์บุ๊กโดนยากมากหมดเลย ใครที่มันตีกูเมื่อกี้ไอ้นั่นใช่ไหม กูมันกด skill ใส่กูอะ โอ้ยมันหมดพอดีโอเค เดี๋ยว reset ก่อนแป๊บนึง อาจจะช้ากว่า นะแต่มันก็เร็วอยู่นะเห็นอยู่ skill C เนี่ย มังกรเห็นก็เร็วอยู่นะกว้างแต่นะ skill C ไม่ตื่นมันขั้นจะแคบนะมันโดนยาก มันโดนยากมาก skill C ไม่ตื่นอ่ะ นะใครเพิ่มเข้ามายังไม่มีใครมากกว่านี้ skill C กูตื่นนะเฮ้ย skill C กูตื่นนะเฮ้ย อย่า skill C
Oh, no, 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 I'm sorry, I'm sorry.
ไอ้นี่มันมังกรตื่นมันไม่ใช่มังกรตื่นมังกรนี่หว่าเอ้า เฮ้ยมันประตูทำไมมันมาเยอะอะ เอ้าเฮ้ยเดี๋ยวทำไมมันเป็นมังกรอยู่ก็เป็นประตูเฉย เดี๋ยวกูงงเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรตีกูอะไรตีกูใครตีกู มันพามาอีกโอ้ยมาเยอะจังอะ นี่ไงล่ะ อ้าวเฮ้ยกูก็โดนเหมือนกัน ไอ้มันเปิด skill ไอ้นี่ใส่กูไม่ตื่น นะบามันเหยียดมันหยามเกินไปแล้วนะมันเปิดซีไม่ตื่นใส่กูงั้นเหรอ นี่มันหยามเกินไปเอาไม่โดน ไม่โดนเฉย เอาไอ้นี่ก็โดนอีกอะไรวะมันตัวอะไรบ้างเนี่ย โอ้ยมันเปิดมังกรใส่ กูดาวกูเร็วๆดิ กูไม่อยากลงพื้นกูไม่กล้าลงพื้นเลย กูเปิดเลยกูพูดใส่เดี๋ยวมึงเจอเร็วมันไม่มามันไม่มาไป ไอ้ อีกแล้ว ลุมอีกแล้วโอ้ยเป็นอะไรเนี่ยเป็นอะไรกันนะมันมีอะไรสักอย่างที่ทำให้มันชอบลุมกูเนี่ย นะทำไมชอบลุมกูจังเลยกูยังงงอยู่ทุกวันเนี้ย เดี๋ยวกูปาดไอ้ปานตะวันทีเดียวไอ้นี่ตายแน่นอน ไอ้นี่ตายแน่นอนปาดปานตะวันทีเดียวอ่ะจริงๆมันคือปานเพลิงอ่ะ นะแต่กูมันเป็นปานตะวันไปเอง มาดิ นี่ไง นี่ไงเจอท่านี้ทีไอ้นี่ตายแน่นอน นะถ้ากูใช้แขนมาอีกที่ได้ โอ้ยโอ้ยใช้ไม่ได้เหรอ นึกว่าจะกดค้างได้โอ้ย กูก็ จังวะพอมันก็วิ่งเร็วจังไงโอ้ยโอ้ยคนเพชรมาอีกแล้ว มึงเอ้า มึงอ่านมาลุมกูตอนนั้นกูจะฆ่ามึง ไม่เป็นไรกูต้องการให้มึงมากูจะฆ่ามึงอยู่ดีเพราะว่ามึงอ่านมาลุมกูตอนนั้นเอ้าทีนี้ก็หนีอีกอ๋อให้อะไรวะเนี่ยอะไรของมันเนี่ยเฮ้ย นะบางอาจมาทำมาลัดกูทำลัดกูตอนนั้น อ๋อท่านี้อุ้ยท่านี้มันแรงจังวะไอ้บ้าไอ้ แต่ขออย่าให้มีใครมาเพิ่มอีกได้ไหม
Get me to the plane.
นะขออย่าให้มีใครมาเพิ่มอ่ะ นะถ้ามีใครมาเพิ่มกูจะตายทันที เนี่ยไอ้นั่นมันมาแล้ว ยิงขัดมันเอาไว้สกัดดาวนิ่งมันเอ้ย ไม่ เอ้ยล้างแค้นมึงก็ด้วยอีกคนหนึ่ง นะเพราะว่าไอ้นั่นมันมาลุม
Oh, no, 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 I'm sorry, I'm sorry.
นี่ไง โอ้ย28 ล้านมาใช่ไหม มี28 ล้านมาเพิ่มกูต้องหนีเข้าคาเฟ่ นะถึงกูจะเปิดวีซีกูก็น่าจะไม่ไหวอะนะผลต้องเก็บกูมันไม่แรง ขอนี่แล้วกัน ไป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 อย่า มาไอ้แม็กมานี่ทำไมเนาะเฮ้ยเดี๋ยวเอาเฮ้ยกด skip ไม่ได้ มึงใช่ไหมฮะ โอ้แม็กมาฆ่ากูเหรอนะ28 ล้านคนไหนวะ28 ล้านคนไหนชิบหายแล้วตีผิดคนแน่เลย นี่ไงล่ะ ตีไปทีนึง อ๋อกูตายแน่เลยแล้วตายไป ไอ้28 ล้านมันเป็นใครว่าเฮ้ยทำไมมันเป็นอะไรกับกูมากเนี่ยเอาอีกแล้วเนี่ยไอ้ไทเกอร์ช็อปปัญญาอ่อนแม่งเนี่ยอยู่ไหนวะไทเกอร์ช็อป ไอ้เนี่ยไอ้6 ล้านเนี่ย เอ้ยเบื่อพวกหนีช้าไปนะกูคนสุดท้ายมันเลยทำมันไล่กูก่อนคนแรกเลย ไอ้นี่มันก็เกินไป เราเซิร์ฟคนที่แบบมันไม่เกิน5 ล้านอ่ะ ไอ้ที่มันไม่เกิน5 ล้านกูน่าจะไหวอยู่อะนะถ้าเกิน5 ล้านขึ้นไปกูน่าจะไม่สู้ไม่ได้แล้ว นะหรือได้ถ้าได้ก็คงฟุกอะนะแต่เมาส์กูมันฝืดมากเลยตอนเนี้ย นะก็เลยต้องเปลี่ยนเมาส์ใหม่เนี่ย เนี่ยมันทำให้ฝืด โอ้โห92 ล้านจะบ้าตาย นะ กูต้องลากคนอื่นแทนแต่ถ้ากูลากคนอื่นมันมีสิทธิ์ที่ ไอ้พวกเข้าสูงมันจะมายุ่งได้อะ นั่นแหละอันตราย กะจะไม่พูดเยอะพูดเยอะกว่าเดิมและเจ็บยิ่งกว่าเดิมอีก นะ ร้อนในอยู่ด้วย ถ้าการพูดคลิปนี้ผมมันแปลกไปก็ขอโทษด้วยผมเป็นร้อนใน เอ้ยอันนี้ได้อยู่นะ ได้เซิร์ฟนี้ได้เซิร์ฟนี้ได้แต่จะมีคนพีเพียวคนที่กูไม่ดูนะ เนี่ย เอามีเรท ออกมาเขาจะตามมาไหม มันไม่ตามมาเอ๊ะหรือจะตามมาวะ เดี๋ยวเขาเปลี่ยนเป็นไอ้นี่เหมือนเดิมดีกว่าคาตาคุริ คาตาคุริเพราะว่า มันเคยแบบนี้มากกว่า นะหรือว่าเห็นข้าวผมมันยังไม่เลยไม่ก้าวมา ไม่รู้ว่ากูจะดักฆ่ามาโอเคนั้นเดี๋ยวขอตัดจบที่นี่แบบละครไทยแบบหนึ่งนะคือผมต้องไปข้างนอกไง ผมก็เลย ขอตัดจบที่นี้เดี๋ยวค่อยมาต่อกัน part หน้าแล้วกันนะ โอเคบ๊ายบาย